พวกแล้วเก็บ
เรียน
หลาม
วันนี้นะทุกคนครับเราจะมาวาดรูปกันใน part ที่สิบกันนะ
เย้
เย้
เบื่อกันหรือยังทุกคนครับเล่นมาสิบ part แล้วนะถ้าเบื่อก็บอกได้นะทุกคนจะได้เลิกเล่นนะครับเออเล่นบ่อยมากเลยสิบ part เลยเนี่ย
โอ้ยอย่าเลิกนะเจ้ากบฉันยังไม่เบื่อเลย
เออฉันก็ยังไม่เบื่อเลย
ฉันไม่เบื่อก็จริงนะแต่ว่าฉันหมดไอเดียมากเลยเว้ย
เอา
นายก็ต้องพยายามคิดไอเดียให้ได้เกาหัวไปเยอะๆแบบนั้นเลย
เฮ้ยเกาจนหนังหัวถลอกแล้วเนี่ย
มามา เออเอาสารเค็มออกมา
มาดูกันเลยทุกคนครับว่าโจทย์แรกนี่คือโจทย์อะไรกันนะมาดูเลยอาหารเช้า
เออเออ
เออ
เอ้ยผัดกะเพราไปเลย
เออเออฮะโอ้แต่เช้าเลยเหรอผัดกะเพราไม่แสบท้องเหรอ
บอกเลยว่าผัดกะเพราเนี่ยฉันกินเช้ากลางวันเย็นเลยเว้ย
โอ้ยในทะเลนายนี่มีผักกะเพราให้กินได้เหรอเนี่ย
โอ้ยในทะเลไม่มีหรอกฉันต้องขึ้นมากินบนบกอะสิมากินตามสั่งอะไรแบบเนี้ย
อ๋อย
โอ้ย คนเขาไม่ตกใจหรือไงว่าเห็นฉลามมากินกะเพรา
เออนั่นนี่
โอ้ยฉันว่าเขาชินแล้วนะเนี่ยฉันขึ้นมาประมาณร้อยปีแล้วเว้ย
เดี๋ยวฉันจะวาดแบบง่ายๆเลยนะเป็นเบรคฟาสต์ของฝรั่งไงไข่ดาวไส้กรอกอะไรแบบเนี้ย
โอ้
เออเออ
โอ้ฉันเอาอะไรดีแฮมเบอร์เกอร์แล้วกัน
โอ้โห
โอ้ย
ย
ฟาสต์ฟู้ดอ่ะ
พวกนายนี่อินเตอร์จริงๆเลย
แน่นอนอยู่แล้วนะพวกฉันนี่ฝรั่งไง
เออ
เฮ้ยฉันว่าน่าจะเป็นเศษฝรั่งมากกว่านะเนี่ย
แม่
โอ้ย
เอาล่ะทุกคนตอนนี้เหลือเวลาหนึ่งนาทีนะพวกนายลงสีหรือยังเนี่ย
เออฉันกำลังลงสีไปพร้อมกับวาดเลยอ่ะเจ้ากบ
อ๋อ
เออใช่
นี่ตอนนี้ผมวาดไส้กรอกแล้วทุกคนโอ้โหหิวแล้วอ่ะวาดได้สวยมากนี่แลสีแลเงาไปนะครับตรงสีส้มก็แบบนี้เลย
มาใส่ผักหน่อยเอา
โอ้โห
โอ้โห กินผักซะด้วย
เออ
จะรอดูนะว่าของเอเลี่ยนจะน่ากินแค่ไหนนะครับ
ของเอเลี่ยนอ่ะอาจจะน่ากินแต่สู้ของฉันไม่ได้หรอกนะเจ้ากบ
โอ้ยจริงอ่ะ
เฮ้ย นายทำอะไรนะกะเพราใช่เปล่า
ใช่ใช่ฉันทำกะเพราเว้ย
โอ้อยากเห็นจังเลย
เออเดี๋ยวรอดูเลย
รับรองเห็นแล้วแบบอร่อยเลยอ่ะไม่ต้องกินก็อร่อยแล้ว
โอ้โหขนาดนั้นเชียว
โอ้ขนาดนั้นเลย
โอเคทุกคนประมาณนี้แล้วกันนะ
ได้แค่นี้เองอ่ะ
โอเค อาหารเช้าของฉันมาดูผลโหวตกันเลยทุกคนอันนี้ของฉันเอง
โอ้ ย
โอ้ยโอ้ยฉันได้สี่เลย
อุ้ย อุ้ยฉันให้ห้าเลยเห็นแล้วหิวเลยเนี่ย
โอ้
โอ้โหเป็นไง
อุ้ยแต่น้อยไปนะเจ้ากบไม่อิ่มเลยอ่ะ
เออแค่นี้ไม่อิ่มหรอก
อันนี้อะไรนี่
ไข่ดาวกับขนมปังหรือเปล่านี่
เอาไปสองไง
ฉันให้หนึ่งนะ
โอ้ยอันนี้ของฉันเอง
ไปสวยมากเลยมุมผ้ามาเอาไปสามไหม
เอ๊ะเดี๋ยวนะไหนกะเพรา
เออเอ้ย
<laughs> กะเพรายังไม่ใส่เหรอ
เนี่ย เอ้ยฉันระบายสีแล้วแต่ว่าภาพมันไม่มาเฉยเลยเว้ย
โอ้ฉันให้สองละกัน
อ๋ออันนี้เหมือนกำลังนั่งรอกินข้าวเช้าไปสองแล้วกันอันนี้
โอ้ช็อกโกแลตอาหารเช้า
เออไปหนึ่งพอไหม
นี่ของฉันเนี่ย
ไอ้ยดูดีเอาไปสามไง
โอ้ ย โอ้ยฉันให้สามเลยดูดีมาก
มีซอสมะเขือเทศด้วยไง
โอ้ยมะเขือเทศไม่พอยังมีมัสตาร์ดอีก
มาซาด
อ๋อ
โอ้ย มาดูผลโหวตทุกคนโอ้โหชั้นที่หนึ่ง
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ยที่สามโว้ย
เอาแล้วฉันน่ะ <laughs> ฉันอยู่ที่สี่
โอ้โห ฉันว่าภาพเอเลี่ยนนะควรขึ้นอยู่นะ
เออ
ใช่อย่างน้อยก็อยู่ใต้อันดับฉันอะไรแบบนี้ให้ฉันได้อันดับสองไง
เอ้ย
อ๋อ
ภาพของนายนี่น่ากินสุดๆเลยเว้ย
กระโดดไปกินเลยมาทุกคนครับในโจทย์ที่สองนี้นะคะว่าจะเป็นโจทย์อะไรเมาส์
โอ้เมาอีกแล้วอ่ะ
ครั้งนี้เราวาดเมาส์เหมือนกันเลยไหมทั้งสามคนเลยก็คือเมาส์ที่เราเล่นคอมเนี่ย
อ่ะโอเค
โอเค
มามาวาดกันเลยทุกคนหาภาพใน Google กันดิ
โอ้
<laughs> อีกแล้วอ่ะ
ย ไม่จะว่านายดูของตัวเองก็ได้นะเจ้ากบ
โอ้ย
เออ
ขี้เกียจมอง
อ๋อแค่ล่างเส้นก็เบี้ยวแล้ว เราทำเมาส์แปลกๆแล้วกันเอา
โอ้ยเมาส์จากโลกเอเลี่ยนนะ
โอ้ย
เออ
บางคนอาจจะมาผมนะโอ้พี่ดูภาพใน Google นะมันอาจจะแบบว่าโกงไปหรือเปล่าแต่จริงๆนะดูภาพ Google ถ้ามันไม่สวยคือไม่สวยอยู่ดีนะ
ใช
ใช่
่
โอ้โหสวยที่สุดก็สายเมาส์เนี่ยแหละ
โอ้โหใส่เมาส์สวยสุดนะ
ฮะ อะไรของนายเนี่ย
โอ้ยฉันวาดแผ่นรองเมาส์ด้วยดีกว่า
โอ้โหเหลือเวลาไม่กี่วินะ
หมดแล้วเนี่ยเวลา
ไม่วาดแล้วไม่วาดแล้ว
เอาแหละโอ้โหนี่
โอ้ย
อ๋อเมาส์หนู
เออนี่มันหนูนะทุกคนเอาไปสองคะแนนนะ
ให้สอง
ว่าแต่ข้างบนคืออะไรล่ะนั่น
อาจจะเป็นท้องฟ้าก็ได้มั้ง
เออนี่ของฉัน
เออเออ เอาไปสี่เลยโว้ย
อ่ะฉันให้สีด้วยสวยอยู่เนี่ยของฉัน
โอ้ยขอบคุณแม่
ไง
ไอ้ฉันในสองละกัน
เออฉันก็สองทำไมเมาส์ไหนตูดเป็นอย่างนั้นนะ
ฉันบอกแล้วเมาส์รูปทรงแปลกๆอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
เมาส์จากโลกเอเลี่ยน
โอ้ยนี่ของฉันเอง
ไอ้สามสวยเลย
โอ้ เอออันนี้สวยอันนี้สวยแปลงร่างได้ไหมเนี่ย
แปลงร่างได้ไงล่ะอ้าว
เอาหมดแล้วอ่ะ
อ้าว
โอ้โหอย่าบอกนะว่าคนเหลือแค่สี่คนอะ
โอ้ยและเอเลี่ยนตกอันดับซะด้วย
เอาแล้วฉันตกกันได้ไง
ไม่นะ โอ้ยเรียนเมาส์ไหนไม่ถูกตาคนมาแต่ดูดีเหลือแค่สี่คนจะมีคนเข้ามาเพิ่มไหมเนี่ยดูดีเออเนี่ยสี่คนเหมือนเดิมไม่มีใครเพิ่มมาเลย
อ๋อไปดีกว่าจะเกือบ
เออย้ายห้องดีกว่านะ
ไปกันเลยไปกันเลย
ลาก่อนนะน้องสาวนะคนหล่อขอออกจากห้องก่อนตอนนี้เราย้ายเซิร์ฟใหม่มาแล้วทุกคนครับนี่เห็นว่าคนเยอะมากแล้วนะนี่
เออ
แถมดูรูปวาดสิเจ้ากบ
โอ้แสดงว่ามีคนฝีมือดีในห้องนี้เนี่ย
เฮ้ยดูดีใช้ได้เลยนะดูดี
อันดับนั้นต้องเป็นของฉันในรอบต่อไปเนี่ยแหละ
เอ้ยเอามา
เออ
วันที่เดียววันที่แดดจ้าเนี้ย
<laughs> เออฉันละเกียดโจทย์นี้จริงๆเลย
เออฉันไม่ชอบเลยไงเอาตรงนั้นฉันนึกอะไรไม่ออกนอกจากทะเลนะเออแดดจ้าเนี่ย
ไอติมไอติมร้อน
เอ้ยเต็มละลายก็แดดจ้าเหมือนกันนะ
ๆเฮ้ยเออใช่
ไอ้นี่ทุกคนแต่รอบนี้คือผมจะให้มันแดดจ้าจ้าสุดๆเหมือนพระอาทิตย์กำลังปล่อยพลังเลยนี่
เออเฮ้ย
เฮ้ยนายเอาขนาดนั้นเลยเหรอ
ว้า เพื่อความสวยที่สุดในโลก
มาทุกคนมาดูกันซิว่าภาพแต่ละคนนั้นเป็นยังไงโหนี่แดดจ้าไปสองคะแนนนะ
นี่ของฉัน
ไหนติมมา
โอ้โห
ไอติม <laughs> เห็นไหมน่ะ
โอ้โหยังไปสองคะแนนนะ
เออตอนแรกฉันเห็นนึกว่าหลังคอ
<laughs> โอ้ย
อันนี้ของใครเนี่ย
โอ้ยอันนี้ของฉันเอง
โอ้ดูดีอยู่นะไปสามเลย
โอ้ย เฮ้ยเออใช้ได้
อันนี้โอ้โหเด็ดจ้าพระที่ใจมากเอาไปสองไงอะไรวะนี่
คืออะไรเนี่ย
เหมือนเอเลี่ยนเลยอ่ะ
เอาไปหนึ่งไง
เออนี่โลกของฉันหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้ของฉัน
โอ้
จ้า
ย
ฉันให้สองแค่นั้นแหละ
<laughs> นายวาดแย่มากเลยเจ้าเกิบฉันในสองอ่ะ
โอ้ย
โอ้ ยพระอาทิตย์ของนายนี่อย่างกระดวงตาปีศาจเลยเว้ย
ไอ้นี่ดูดีไปสองไง
เออ เฮ้ยโอ้โหทะเลทราย
ฉันให้สามเลยไอเดียดีมาก
เออฉันในสามด้วยสวยอยู่
เออมีกระบองเพชรกลางทะเลทรายอะไรแบบนี้นะดูดีสุด
ใช่
ๆมาดูผลโหวตทุกคนว่าใครจะชนะอ้าว
ฉันได้ที่สองอะเนี่ย
โนวันโอ้
โอ้
โอ้โห ที่หนึ่งออกอีกแล้วแต่ที่หนึ่งคะแนนเท่าฉันเลยฉันก็คือที่หนึ่ง
เออ
เออ
เอเลี่ยนที่หกไง
เฮ้ยฉันหล่นไกลมากเลยอ่ะ
โอ้โหเป็ดยางอีกแล้วพวกนาย
เฮ้ย
ฉันเบื่อเป็ดยางจังเลย
เออไม่มีอย่างอื่นหรอ
เดี๋ยวครั้งนี้ฉันจะลองวาดแบบสองสามตัวแล้วกันนะเออไม่วาดตัวเดียว
งั้นฉันเอาเป็นเป็ดยางแบบคู่รักละกัน
โอ้ยเป็ดยางคุณล้างมาโอ้ยดีๆ
เออเออ เอ้ยฉันนึกได้แล้วว่าฉันจะวาดเป็ดแบบไหนเว้ย
โอ้ยแบบไหน
ไอ้แบบไหนอ่ะ
เออพวกนายเคยเห็นไก่ไก่แม่ไก่ร้องอ่ะ
เออแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเป็ด
ไอ้ที่มันบีบแล้วมันร้องโฮ่น่ะ
เออแล้ว
ฉันจะวาดเป็นเป็ดยังไงเล่า
อ๋อ
เออพยายามจะเข้าใจอยู่นะ
เออสู้ๆละกันฉันไม่รู้เหมือนกัน
แช่ อ้าวเอเลี่ยนยังออกฉันอยู่เลย
เออนั่นในอ๋ออะไร
ฉันอ๋อไปงั้นแหละฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฉลามพูดถึงอะไร
เดี๋ยวใส่จุดขาวตรงกลางนี้ให้มันดูวาวๆสวยๆนะทุกคนมารอดูซิว่าภาพของเอเลี่ยนของฉลามจะเป็นยังไงนะครับทุกคนครับ
ไป
ออกหอย
อ๋อ
เป็ดยางฟีบเอาไปหนึ่งพอ
ไม่ได้สูบยางชัวร์
นี่ของฉัน
โอ้ ยอุ้ยเอาไปห้าเลย
โอ้ยจะได้หาเลยเออเอาไปเลย
อ๋อหอยขอบคุณแม่
อุ้ยโคตรสมจริงเลยอ่ะเจ้าก่อภาพเนี่ย
ใช่น่ารักด้วย
อ๋อหอย
นี่ของฉัน
เป็ดยางโรแมนติกเอาไปสองไง
ไง เออ
เออฉันในสองเหมือนกันนะคือมันไม่ค่อยเหมือนเป็ดเท่าไหร่อ่ะเหมือนนกมากกว่า
อ๋อ
เอ้ยนี่ของฉันเองอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะ
โอ้ย มันเหมือนไก่บีบไปที่มันบีบแล้วมันจะได้ยินเสียงไง
โอ้ใช่ใช่แต่นี่คือเป็ดไงเป็นสีเหลือง
เอาไปสองไงอ๋อ
โอ้โห
โอ้
หอย
ย
อันนี้หนักเลยอ่ะ
เอาไปหนึ่งพอ โอ้หอยไปหนึ่งพอ
โอ้
อันนี้หนักเลยอ่ะ
ย โอ้ยนี่คือรูปกบกับหลามนี่นะ
โอ้ยจริงอ่ะอันนี้มันเป็ดยางยังไงไปหนึ่งพอไงโอ้ยพวกนายโดนนี่ดูดีอยู่ไปสอง
โอ้ ไอ้นี่ตัวอะไรเนี่ย
เป็ดเหลี่ยมแล้วป่ะ
โอ้ยฉันดูไม่ออกเข้าไปถึงฉันให้หนึ่งพอ
โอ้ยนี่คือเป็ดไมค์ครับแน่นอน
มาดูผู้ชนะกันเลย โอ้โหของฉันไอเอเลตี
โอ้
ฉันไม่ติดอันดับงั้นเหรอเนี่ย
อ๋อเสียใจด้วยนะฉลามรอบนี้นายอยู่อันดับหกเลยอ่ะเฮ้ย
เออ
และนี่คือโจทย์สุดท้ายทุกคนคะมาดูซิว่าคือโจทย์อะไรขออย่าไปโจทย์ซ้ำเพ่ง
โอ้
เฮ้ย
อดีใหม่ นึกถึงผึ้งฉันนึกถึงรังผึ้ง
โอ้โหย
โอ้ ยโอ้ยน่าจะวาดแต่ลังเออ
มีรังผึ้งแล้วก็มีผึ้งบินไง
เออฉันวาดผึ้งเหมือนในแบบพวกการ์ตูนดิสนีย์ละกันนะ
อันฉันก็วาดผึ้งเป็นการ์ตูนเหมือนกันนะไม่ได้สมจริง
เออผึ้งต้องมีหงอนแบบม้วนๆใช่ไหม
เออเป็นตัวลายขาวดำเอ้ยไม่ใช่เหลืองดำเออ
<laughs> ลายขาวดำ
นั่นมันมาลาย
เฮ้ยผึ้งนี่มีแขนขาด้วยใช่ไหมอ่ะ
เออมีมีขาเล็กๆเอ๊ะเรียกนะว่ารังผึ้งอ่ะ
ใช่รังผึ้งที่มีผึ้งกำลังขนน้ำหวานอยู่น่ะ
โอ้โหรายละเอียดเยอะ
โอ้โห
ว่าไม่เสร็จแน่นอน
เออ
ไอ้เวลาใกล้หมดแล้วต้องรีบแล้ว
เออ
เออ
โอ้ผึ้งน้อยฉัน
มาทุกคนครับผมได้แค่นี้แหละนะผึ้งของผมผึ้งแบบกระตือนกระตือนอ่ะ
ว้าย ว้ายผึ้งอะไรนี่
น่าจะเป็นผึ้งโดนตบนะเนี่ย
เออโดนมนุษย์ตบนะเบนเลย
โอ้โหเละเลยอ่ะให้หนึ่งอ่ะอันนี้ก็ใช้ได้นะนี่
เอาไปสอง
นี่ของฉัน
โอ้โหย อันนี้คือซูมรังมาเลยใช่ไหมเนี่ย
เออสู้มาเลย
เอาไปสองไง
ไอ้ผึ้งของฉันน่ะ
โอ้ย
อันอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ไม่ใช่
โอ้เป็นหนึ่งพอ
ฉันนึกว่าของนาย
ไอ้ฉันจะบอกว่าผึ้งของฉันมันระบายสีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อ่ะระบายไม่ทัน
อ๋อ
เออไม่เป็นไรของนายก็ไม่สวยทุกภาพมาเลยโอ้โหกบเลี่ยนหลามจะชัดเลยภาพนี้
เอ ย
อ๋อชัดเลย
โอ้โห ฉันให้สามคะแนนเลย เอฟ ซี
โอ้ยเดี๋ยวฉันได้หนึ่งพอ
เฮ้ยใจเย็นไม่ต้องโจทย์ฉันให้หนึ่ง
เออไม่ตรงโจทย์นะทุกคนแต่ขอบคุณมากที่เอฟ
ใช่
ซี นะครับ
ใช่ขอบคุณทุกคน
นี่ของฉัน
เออเออ
โอ้ ฉันให้ห้าเลย
เอาไปสี่เลยโอ้ยต่อไปของฉันแน่เลยเอ้ยนี่แหละของฉัน
โอ้โหผึ้ง
ผึ้งหิวหิวน้ำผึ้ง
โอ้ยขาดเหล็กในเนี่ยถ้ามีเหล็กในสวยเลยนี่เอาไปสองไงโอ้ยอันนี้
เห็นแล้วอ่ะ
โอ้ย
อันนี้ดูแบบผึ้งสมจริงอยู่นะแต่ว่ามันดูงงๆไปนิดนึงนะไปสอง
โอ้ย
โอ้ยฉันให้สามเลยมันแบบดูน่ากลัวมากเลยอ่ะ
เออฉันให้ฉันให้ไม่ทัน
โอ้ย
เฮ้ยฉันขอโทษ
อะไรทุกคนเอ้ย
เออ ได้ได้ไง
ฉันว่าพวกเราขึ้นอันดับเพราะพลังของ เอฟ ซี หรือเปล่าเนี่ย
เออ
เอาไปว่าทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนละกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ
และก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้ และก็อยากได้อีโมจิกบเลี่ยนหลามสุดหล่อเท่ ก็สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลย เพียง สามสิบห้า บาทเท่านั้น
แหมดีจริงๆเลยพลัง เอฟ ซี